ในค่ำคืนที่เงียบสงัดแสงจันทร์ส่องรอดผ้าม่านบางเบาเข้ามาในห้องนอนเล็กๆของเมย์เด็กสาววัยสิบขวบผู้นอนหลับตาพริ้มอยู่บนเตียงเมย์ชอบฟังนิทานก่อนนอนเสมอและคืนนี้แม่เพิ่งเล่านิทานเกี่ยวกับสัตว์ป่าแสนน่ารักจบไปแต่แล้วในความเงียบงันเสียงกุกกักเบาๆก็ดังขึ้นจากใต้เตียงของเธอเมย์สะดุ้งตื่นดวงตากลมโตจ้องมองไปยังพื้นใต้เตียงด้วยความหวาดระแวงเธอพยายามคิดว่าอาจจะเป็นแค่หนูหรือไม่ก็เป็นเสียงลมพัดแต่เสียงนั้นก็ยังคงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้คล้ายเสียงขูดเบาๆเหมือนมีอะไรพยายามจะดันตัวเองออกมาจากความมืดมิดเบื้องล่าง ความกลัวเริ่มกัดกินหัวใจน้อยๆของเมเธออยากจะร้องเรียกแม่แต่ลำคอกลับแห้งผากร่างกายแข็งทื่อขยับไม่ได้เมหลับตาปีพยายามซ่อนตัวเองใต้ผ้าห่มผืนหนาแต่เธอก็ยังรู้สึกได้ถึงแรงขยับเบาๆที่พยุงเตียงขึ้นลงราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้เตียงของเธอจริงๆดอกจันดอกจันกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยค่ะดอกจันดอกจันทันใดนั้นเสียงกุกกักก็เงียบลงไปเมย์ค่อยๆแง้มตาดูเธอมองไม่เห็นอะไรแต่ความรู้สึกอึดอัดก็ยังคงอยู่เธอรวบรวมความกล้าเอื้อมมือไปคว้าไฟฉายที่หัวเตียงแล้วค่อยๆกดเปิดแสงไฟสลัวๆส่องลอดใต้เตียง